จังหวัดอุบลราชธานีน้ำจากแม่น้ำมูลได้ทะลักรั่วไหลจากแนวพนังกั้นน้ำเข้าท่วมชุมชนท่ากอไผ่ อำเภอวารินชำราบ เทศบาลนำกระสอบทรายมาปิดกั้นน้ำพร้อมเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ ที่ชุมชนท่ากอไผ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี น้ำจากแม่น้ำมูลได้ทะลักรั่วไหลจากแนวพนังกั้นน้ำเข้าท่วมพื้นที่ถนนเลียบแม่น้ำมูล และเข้าท่วมบ้านเรือนในบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองวารินชำราบ นำโดยนางรุ่งนภาทับหนองฮี รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักชลประทาน ได้เร่งนำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวป้องกันน้ำ และเร่งสูบน้ำออก รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลเมืองวารินชำราบกล่าวว่าสถานการณ์ในแม่น้ำมูลฝั่งอำเภอวารินชำราบ น้ำจากแม่น้ำมูลบางส่วนได้รั่วไหลออกมาจากแนวพนังกั้นน้ำเข้ามาท่วมในพื้นที่ชุมชน จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทรายมาวางเพื่อป้องกันพื้นที่ชั้นในไม่ให้ได้รับผลกระทบ โดยได้บูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานชลประทานที่เจ็ด สำนักงานชลประทานอุบลราชธานี และประชาชนในพื้นที่ได้นำกระสอบทรายจำนวนรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กระสอบ มาวางให้สูงขึ้นจากเดิมที่มีอยู่แล้วเพื่อป้องกันและชะลอไม่ให้น้ำได้ทะลักเพิ่มขึ้นมาได้อีก โดยวางตามแนวหลังพนังกั้นน้ำเป็นการป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้ามา พร้อมทั้งนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งเพื่อเร่งสูบน้ำออกจากบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ น้ำได้เข้าท่วมในบริเวณบ้าน ส่งกลับออกสู่แม่น้ำมูล โดยก่อนหน้านี้สำนักงานชลประทานที่เจ็ด ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบ นิ้ว จำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด เพื่อบรรเทาผลกระทบและความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
ก็ขออนุญาตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองชำราบนะคะดิฉันรุ่งนภาทับหนองฮีนะคะรองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนะคะวันนี้ก็นำมาคณะของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะคะแล้วก็กองสวัสดิการสังคมแล้วก็มีตัวแทนของพี่น้องเรานะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะท่านป๋าโหน่งก็มาช่วยดูให้กำลังใจในการทำงานในวันนี้นะคะซึ่งในวันนี้นะคะระดับน้ำขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานสิบห้าเซนนะคะในส่วนของเทศบาลชำราบเนี่ยได้มีการป้องกันในส่วนที่ชุมชนท่ากอไผ่ในบริเวณที่เราจุดยืนอยู่นี้นะคะก็คือมันมีบางส่วนที่น้ำรั่วไหลออกจากพนังพนังกั้นน้ำนะคะก็มีการวางกระสอบทรายเพื่อป้องกันไม่ให้พื้นที่ชั้นในของชุมชนท่ากอไผ่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่ง ก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานนะคะวันนี้มีทั้งหน่วยงานของสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะคะสำนักงานโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะคะที่มีการมาปิดรอยรั่วของบริเวณผนังกั้นน้ำนะคะวันนี้เรามีการวางกระสอบทรายในส่วนของเทศบาลเนี่ย หนึ่งพัน กระสอบนะคะในส่วนของสำนักงานชลประทานอุบลราชธานีเนี่ยก็คือ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กระสอบในจุดที่มีบริเวณรั่วนะคะก็จะช่วยให้พี่น้องเราเนี่ย รับได้ลดการผลกระทบจากน้ำรั่วซึมในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าทางเทศบาลเรามีการทั้งสำรวจผู้ที่ประสบภัยด้วยนะคะ กองสวัสดิการสังคมก็พร้อมที่จะรับแจ้งเหตุนะคะว่าท่าน จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดพักพิงที่เราจัดเตรียมไว้ให้ ถ้าโซนนี้ของท่ากอไผ่ก็จะอยู่แถวบริเวณใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยนะคะ ท่านก็แจ้งได้ที่กองสวัสดิการสังคมนะคะว่าท่านจะมีความประสงค์ต้องการเต็นท์หรือวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยเหลือนะคะ เราพร้อมให้การช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ